สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้แม่ซิมจะมาแชร์ประสบการณ์ที่แม่ซิมได้ไปฉีดวัคซีนโควิด-19 เข็มที่ 3 มานะคะ หลังจากที่ได้รับเข็มที่ 2 ผ่านไป 6 เดือนแล้ว แม่ซิมก็ได้รับข้อความจากรัฐบาลนะคะ ให้ไปจองฉีดวัคซีน booster dose หรือว่าวัคซีนเข็มที่ 3 ค่ะ แม่ซิมก็เลยจองได้วันที่ 22 พฤศจิกายนค่ะ เดือนที่แล้ว ปี 2564 นี่แหละค่ะ ก่อนวันนัดไปฉีดแม่ซิมอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ครั้งนี้แม่ซิมไม่อยากไปฉีดเลยค่ะ แม่ซิมรู้สึกว่าไม่มีความมั่นใจ แล้วก็กลัว แล้วก็ประหม่า เพราะว่าสามีแม่ซิมเขาไปฉีดมาก่อน 10 วัน ก่อนที่แม่ซิมจะมีนัดค่ะ แม่ซิมเห็นสามีตัวเองมีผลข้างเคียงมาก แล้วก็ทรมานมาก แม่ซิมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เราจะมีผลข้างเคียงแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่าแม่ซิมถามสามีว่าเขาฉีดอะไรให้ เข็มที่ 3 สามีบอกว่าเขาฉีดไฟเซอร์ให้ ซึ่ง 2 เข็มก่อนเป็นแอสตรานะคะ แม่ซิมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะ มันเป็นเพราะเข็มที่ 3 เป็นไฟเซอร์หรือเปล่า แม่ซิมเห็นสามีกลับมาจากฉีดวัคซีน เขากลับมาถึงบ้านได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆ เขาก็รู้สึกว่าเจ็บแขนแล้วก็ปวดแขนข้างที่ไปฉีดอะค่ะ แต่พอสักครู่ใหญ่ๆ เขาก็เริ่มปวดหัว ตัวร้อนเริ่มหมดแรง แล้วก็เวียนหัวค่ะ ครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนเป็นไข้ค่ะ ไม่มีแรง แม่ซิมก็เลยเอายาพาราเซตามอลให้เขากิน 2 เม็ด เขาก็เลยนั่งพักอยู่ที่โซฟาที่บ้านนะคะ เขาปวดหัวมากค่ะ แล้วก็คลื่นไส้ วิงเวียนศีรษะ แล้วก็ลุกไม่ได้ค่ะ ก็เลยนั่งพักอยู่โซฟาข้างล่างค่ะ พอตกตอนเย็นตอนกลางคืนมา สามีแม่ซิมเขาก็ไม่มีความสามารถที่จะเดินขึ้นไปบนบ้านนะคะ เดินขึ้นไปนอนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีแรงค่ะ เขาเพลีย เขามีไข้ปวดหัวค่ะ อยากจะนอนแล้วก็แม่ซิมก็ห่มผ้า อยากจะนอนห่มผ้าพักผ่อนอย่างเดียว และในที่สุดเขาก็เลยได้นอนตรงโซฟาข้างล่างค่ะ แม่ซิมก็เลยเฝ้าเขา 4 ชั่วโมงผ่านไปแม่ซิมก็เอายาพาราเซตามอล 2 เม็ดไปให้กินอีกค่ะ แล้วก็ให้ดื่มน้ำค่ะ พอตื่นเช้ามานะคะ สามีแม่ซิมบอกว่าเขาปวดร้าวไปทั้งตัวค่ะ หัวก็ปวดอยู่ ร่างกายก็ปวดร้าวไปทั้งตัวค่ะ อ่อนเพลีย หมดแรง เหนื่อยมากค่ะ สรุปแล้วสามีแม่ซิมเป็นแบบนั้นอยู่2คืนค่ะ แต่ว่าคืนที่2เขาสามารถเดินขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปนอนที่เตียงได้ค่ะ เช้าวันที่3เขาตื่นขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างก็ โอเคค่ะ เขาตื่นขึ้นมาเขาก็หิวค่ะ แม่ซิมก็เลยทำอาหารเช้าให้เขาทานค่ะ เขาก็ทานได้ วันที่3ดูเหมือนจะเคลียร์แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างสบายดีค่ะ ยังไม่ค่อยจะ ปกติดีเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็กินข้าวได้แล้ว เดินได้แล้วโดยที่ไม่ต้องปวดหัวและเวียนหัว แล้วก็ คลื่นไส้ค่ะ นี่คือสาเหตุที่แม่ซิม กลัวค่ะ พอเห็นสามีเป็นแบบนั้นแล้วก็ เป็นกังวลนะคะ เพราะว่าเห็นแล้วมันรู้สึกจะทรมานมากๆอะค่ะ แต่ในที่สุดแม่ซิมก็ไปเพราะว่า วิกฤตที่เกิดขึ้น ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหมดไป มีแต่จะเพิ่มมากขึ้น ที่อังกฤษคนก็ติดมากขึ้น แม่ซิมก็เลย ให้กำลังใจตัวเองแล้วก็บอกว่า ไปดีกว่าไม่ไป ฉีดดีกว่าไม่ฉีด เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็มีภูมิคุ้มกันไว้ ถ้าเราไม่ไป หมอเขาก็ให้คิวของเราให้คนอื่นไปค่ะ แม่ซิมก็เลยตัดสินใจไปค่ะ ก็เลยนัดได้ที่ฟาร์มาซีแห่งหนึ่ง ใกล้ๆบ้านนี้แหละค่ะ ขับรถไปก็ประมาณ5นาทีค่ะ นัด ประมาณบ่ายสองค่ะ ไปถึงปุ๊บก็มีคนรอแค่2คนค่ะ แม่ซิมรอก็ประมาณ ไม่ถึง2นาทีค่ะ ก็เข้าไปหมอก็ใจดีค่ะ ก็ อธิบายให้ฟังว่า เธอได้ แอสตรา2เข็มแล้ว เข็มที่3จะฉีดไฟเซอร์ให้ แม่ซิมก็เลยถามว่าทำไมถึงเป็นไฟเซอร์คะคุณหมอ คุณหมอก็เลยบอกว่าฉีดไฟเซอร์เนี่ย จะได้เพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายเราค่ะ จะได้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงกว่าค่ะ แม่ซิมก็เลยร้องอ๋อ ถึงว่าสิเขาถึงได้เรียกว่า booster jab วัคซีน บูสเตอร์ค่ะ หมอก็ ไม่ได้ถามอะไรมากนะคะ ก็ถามหาใบรับรองค่ะ ที่เราได้ไปฉีด2เข็มมาแล้ว แล้วก็แม่ซิมก็โชว์ใบรับรอง ที่ได้ไปฉีดมา แล้วหมอก็ถาม 2-3 ประโยคว่าแพ้อะไรไหม แพ้ยาอะไรไหม มีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า ซึ่งแม่ซิมก็ไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะคะ เข็มเล็กๆเหมือนเดิมค่ะ ก็ฉีดแป๊บเดียวตรงแขนข้างซ้ายเหมือนเดิมค่ะ แล้วแม่ซิมก็ออกมาแล้วก็ขับรถกลับมาบ้าน พอมาถึงบ้านก็ ไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ 1 ชั่วโมงผ่านไป 2-3 ชั่วโมงผ่านไป ก็ไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ ก่อนที่แม่ซิมจะเข้าห้องนอนตอนเย็นนะคะ แม่ซิมก็เริ่มเจ็บตรงที่โดนฉีดอะค่ะ เจ็บแล้วก็ปวดด้วยค่ะ เหมือนกับ กล้ามเนื้อเป็นปวดๆอะค่ะ ก็นอกจากนั้นก็ แม่ซิมก็ไม่ได้มีไข้ ไม่ได้ เวียนหัวคลื่นไส้ปวดหัวเหมือนสามีเป็นเลยค่ะ แม่ซิมก็รู้สึกดีใจมากค่ะ ไม่มีอะไร พอถึงเวลา ไปนอนนะคะ ก็คืนนั้นแม่ซิมก็ไปนอนตามปกติ แต่ด้วยความที่ว่าแม่ซิม ปวดแล้วก็เจ็บตรงที่หมอฉีดให้เนี่ยนะคะ แม่ซิมก็แค่นอน ข้างซ้ายนี่ไม่ได้ค่ะ ถ้าอยากจะนอนตะแคงแม่ซิมตะแคงข้างขวาค่ะ เพราะว่าเจ็บค่ะ สรุปแล้วคืนนั้นทั้งคืนแม่ซิมก็ แค่ไม่ได้นอนตะแคงด้านซ้ายค่ะ ตื่นขึ้นมาวันใหม่ แม่ซิมก็สบายดี ไม่มีอาการอะไรและก็ไม่มีผลข้างเคียงค่ะ นอกจากว่ายังเจ็บแขนข้างซ้ายอยู่ค่ะ คืนที่สองแม่ซิมก็ยังนอนข้างซ้ายไม่ได้ค่ะ ยังเจ็บแขนอยู่ค่ะ ก็ทนได้ค่ะ แค่เจ็บแขนไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ผลข้างเคียงอื่นแม่ซิมไม่มีเลยค่ะ แม่ซิมก็ดีใจ ที่ได้ไปฉีด โดยเฉพาะทุกวันนี้ที่อังกฤษก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน แม่ซิมก็เลยดีใจที่ได้ไปฉีด แม่ซิม ขอให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคน ที่ยังไม่ได้ไปฉีดนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ แม่ซิมไปฉีดไม่มีอะไร สบายๆ ที่เจ็บตรงที่หมอฉีดนี่ก็ แค่วันสองวันก็หายแล้วค่ะ ไม่ได้ปวดหัวไม่มีอะไรค่ะ แม่ซิมให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ไปฉีดมาแล้ว มีปัญหาอะไรไหมคะ มีผลข้างเคียงไหมคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกคนค่ะ แล้วก็อยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนนะคะ วันนี้แม่ซิมก็มาส่งข่าวเพื่อนๆแค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ